สวัสดีครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พื้นที่สีแดง ให้เฝ้าระวังฝนรุนแรง ได้แก่จังหวัดตาก น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย ลำพูน ลำปาง แพร่ เพชรบูรณ์ หนองคาย เลย ขอนแก่น มุกดาหาร อุดรธานี หนองบัวลำพู นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ ลพบุรี สระบุรี ตราด จันทบุรี นครนายก บึงกาฬ ต่อไปนะครับ พื้นที่สีส้มให้เฝ้าระวังฝนตกหนัก ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน กำแพงเพชร พิจิตร พะเยา อุบลราชธานี นครราชสีมา ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ บุรีรัมย์ อำนาจเจริญ กาญจนบุรี นครสวรรค์ กรุงเทพมหานคร สุพรรณบุรี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี ปทุมธานี สิงห์บุรี สมุทรสาคร อ่างทอง อุทัยธานี นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สระแก้ว ชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระนอง พังงา